Hello student สวัสดีค่ะ student ยินดีต้อนรับสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ Student พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับ topic ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องการเขียนตัวเลขและตัวหนังสือค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเลยนะคะ Student เห็นแอปเปิลไหมคะ มีจำนวนกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ มีจำนวน 1 ผล เราจะมาดูการเขียนแทนจำนวนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือกันค่ะ และนี่คือเลข 1 เขียนได้ดังนี้ค่ะ ให้ student ดูตามหัวลูกศรเลยนะคะ ต่อไปเป็นเลขไทยค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนในรูปแบบตัวหนังสือ Teacher จะพา student spell นะคะ spell ไปพร้อมๆกับ Teacher นะคะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก 1 Student เห็นแครอทกี่หัวคะ ใช่แล้วค่ะ มี 2 หัว เรามาดูการเขียนเลข 2 ในแบบฮินดูอาราบิกกันค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปมาดูในแบบของเลขไทยค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ และต่อไปจะเป็นในแบบตัวหนังสือนะคะ สเปลตาม teacher เลยค่ะ สอ อ งอ 2 มีไอศครีมทั้งหมดกี่แท่งคะ ใช่แล้วค่ะ มี 3 แท่ง มาดูการเขียนเลข 3 ในแบบฮินดูอาราบิกกันค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปมาดูในแบบของเลขไทยค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ให้ student ดูตามหัวลูกศรเลยนะคะ และต่อไปเป็นการเขียนในแบบตัวหนังสือค่ะ สเปลไปพร้อมๆกันนะคะ สอ อา มอ 3 ค่ะ มีลูกโป่งกี่ลูกคะ มี 4 ลูกใช่ไหมคะ มาดูการเขียนเลข 4 แบบฮินดูอาราบิกกันค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ มาดูในแบบของเลขไทยค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปเป็นแบบตัวหนังสือนะคะ spell ตาม teacher เลยค่ะ สอ อี สี ไม้เอก 4 มีแมวทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มี 5 ตัวค่ะ มาดูการเขียนเลข 5 แบบฮินดูอาราบิกกันเลยค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปมาดูในแบบเลขไทยค่ะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ อย่าลืมไปตามหัวลูกศรนะคะ ต่อไปเป็นแบบตัวหนังสือค่ะ สเปลตามเลยนะคะ หอ อา หา ไม้โท 5 มีรถกี่คันคะ ใช่แล้วค่ะ 6 คันค่ะ มาดูการเขียนตัวเลขอาราบิกกันค่ะ นี่คือเลข 6 ค่ะ เขียนดังนี้ค่ะ มาดูในแบบของเลขไทยนะคะ เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปมาดูในแบบของการเขียนตัวหนังสือค่ะ สเปลตาม teacher นะคะ หอ กอ 6 มีหมูทั้งหมดกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ มี 7 ตัวค่ะ มาดูการเขียนเลข 7 แบบฮินดูอาราบิกค่ะ เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปเป็นแบบเลขไทยค่ะ เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเขียนในรูปแบบตัวหนังสือนะคะ สเปลตาม teacher ค่ะ A จอ ไม้ไต่คู้ ดอ 7 มีดินสอสีกี่แท่งคะ ใช่แล้วค่ะ มี 8 แท่งค่ะ มาดูการเขียนเลข 8 แบบฮินดูอาราบิกกันค่ะ เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปมาดูแบบเลขไทยค่ะ เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปมาดูในแบบตัวหนังสือค่ะ spell ตาม teacher นะคะ แอ ปอ ดอ 8 เห็นเครื่องบินกี่ลำคะ ใช่แล้วค่ะ มี 9 ลำค่ะ มาดูการเขียนเลข 9 ในแบบอาราบิกค่ะ เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปมาดูในแบบเลขไทยค่ะ เขียนดังนี้ค่ะ และต่อไปจะเป็นแบบตัวหนังสือค่ะ spell ตาม teacher นะคะ A ก R เกา ไม้โท 9 ต่อไปเลข 0 ค่ะ นี่คือเลข 0 แบบฮินดูอาราบิกค่ะ สังเกตนะคะว่าจะมีลักษณะกลมรี เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปเลข 0 ในแบบเลขไทยค่ะ สังเกตนะคะว่าจะมีลักษณะกลมแบน เขียนดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแบบตัวหนังสือ spell ตาม teacher ค่ะ ส อู น ย การัน 0 ในวันนี้นะคะ teacher ก็มีใบงานให้ student ได้ทำกันด้วยค่ะ สำหรับใบงานที่ 2 ของวิชาคณิตศาสตร์ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ student ก่อนทำใบงานก็อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ใบงานที่ 2 นี้นะคะ ให้นักเรียนนับภาพแล้วเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือให้ถูกต้องค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ student Teacher มีตัวอย่างให้ student ได้ดู และเรามาฝึกทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องนับจำนวนภาพก่อนค่ะ เรามานับจำนวนนกไปพร้อมๆกันนะคะ One, two, three, four นกมีทั้งหมด 4 ตัวค่ะ เมื่อเรารู้จำนวนของภาพแล้ว เราก็มาเขียนเลยค่ะ ก่อนอื่น เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกก่อนค่ะ เขียนเลข 4 ลงไปค่ะ และต่อไปก็เขียนเลขไทยค่ะ ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ Teacher เชื่อว่า student ทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื้อหาในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ student Teacher เชื่อว่า student ทุกคนเข้าใจและทำได้อย่างแน่นอนค่ะ และเนื่องด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะคะ มีการระบาดของโรคโควิด-19 ด้วยความเป็นห่วงจาก Teacher Teacher จึงอยากให้ student ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เวลาออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้ง สำหรับวันนี้ Teacher ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ student สวัสดีค่ะ